มีกระแสขึ้นมาอีกแล้วหลายๆคนอยากดูปตทปะทะเคียมรันนาบตินะครับก็โอเคกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่ในช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงนะวันนี้ก็จะนำเสนอข่าวสารวงการมวยเช่นเดิมเช่นเคยนะครับบวกกับการวิเคราะห์อะไรต่างๆนานาก็มาฟังกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ช่องผมก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจกางเกงมงกางเกงมวยผมก็ปักตะกร้าไว้หน้าวิดีโอสามารถทุกคนกดสั่งซื้อได้นะท่านผู้ชมมาเราก็เข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงปตทอภิชาติฟาร์มนะครับมีสิทธิ์เจอเคียมรันหรือไม่นะเพราะว่าหลังจากพ้นโทษก็น่าจะปีหน้าก็ประมาณเดือนหนึ่งนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็เดือนสิบสองแล้วนะก็ใกล้เวลาที่จะพ้นโทษมานะครับแถมในรุ่นนี้นะครับก็มีแต่สิงสาราสัตว์ทั้งนั้นเลยนะตัวของปตทนะก็ฟอร์มดีขึ้นมานะเอาชนะถึงสองไฟต์ติดนะครับต่อยสามครั้งชนะถึงสองก็ถือได้ว่าฝีมือนี่พัฒนาขึ้นเยอะมากจนหลายๆคนอยากให้เขามาเจอกับเคียมรันนาบาตินะครับ ว่าที่นักมวยที่หลายๆคนมองว่าค่อนข้างที่จะเก่งที่สุดแล้วนะในรุ่นนี้และถ้าเจอกันจริงนะครับใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลองวิเคราะห์กันแต่ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ คลิปนี้ผมก็จะไม่เอาความชอบอะไรมาวิเคราะห์นะครับทุกคนก็น่าจะรู้จักนะสำหรับนักมวยทั้งคู่นะครับปตทอภิชาติฟาร์มก็เป็นนักมวยที่มีจุดเด่นที่คางแข็งมากๆนะครับส่วนเคียมรันนาบาติก็มีจุดเด่นที่ฝีมือและมีความเร็วมากๆเหมือนคล้ายๆแบบนาดากะเลยนะท่านผู้ชมนาดากะเร็วแล้วก็เคียมรันก็เร็วในระดับนั้นเลยนะท่านผู้ชมว่าด้วยเรื่องสไตล์การชกนะครับตัวของเคียมรันนาบตินะครับก็เป็นสไตล์ไม่ใช่นักมวยรัสเซียทั่วไปนะครับ เขาเร็วกว่านักมวยรัสเซียทั่วไปนะนักมวยรัสเซียทั่วไปจะมีแต่หมัดและก็ footwork นะครับส่วนเคียมรันนะมีทั้งหมัดทั้งเข่า แล้วก็ footwork ดีมากเร็วความเร็วนี่เร็วอย่างกับปีศาจนะสเต็ปหมัดความเร็วที่ต่อยออกไปนี่มันก็เร็วมากๆนะ คนปกติต่อยได้หมัดเดียวเคียมรันมันต่อยไปสองหมัดนะครับเรียกได้ว่าหมัดนี่ค่อนข้างที่จะเร็วและคมมากๆนะครับส่วนปตทนะเป็นนักมวยที่เดินบู๊เดินบทนะครับใช้ร่างกายให้เป็นประโยชน์มากๆเลยนะท่านผู้ชมเน้นสภาพร่างกายเดินบทเดินบี้คู่ต่อสู้นะครับ ไฟต์ล่าสุดก็กดนับกุหลาบดำชนะคะแนนไปนะครับแต่ทั้งคู่ถ้าจะมาเล่นลูกฝีมือใส่กันนะผมก็มองว่าปตทอาจจะเป็นรองหลายขุมอยู่นะครับเป็นรองเคียมรันเยอะนะครับถ้าจะมาวัดเรื่องฝีมือแบบต่อยแล้วมาแบบมาดู ทรงดูเชิงอะไรแบบนี้นะครับยังไงก็ห่างจากเคียมรันเยอะมากจริงๆนะครับเคียมรันเป็นต่อนะครับเรื่อง ฝีมือนะครับถ้าจะมาเล่นลูกฝีมือยังไงก็ไม่มีทางชนะนะครับ ถ้าปตทฝีมือไม่ชนะนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับนวมเล็กนะครับก็อาศัยลูกที่ลูกหนักนะครับท่านผู้ชมเดินบทเดินบี้คู่นี้จะต่อยกันสามยกนะผมจะวิเคราะห์แค่สามยกจะไม่วิเคราะห์ห้ายกนะท่านผู้ชมถ้าวัดเรื่องแบตเตอรี่แล้วนะผมก็มองว่าโอ้โหปตทก็ไฟล่าสุดก็ถือได้ว่า มีแผ่วๆอยู่นะครับ ส่วนเคียมรันนะครับ ผมมองก็ยังไม่เคยเห็นเขาแผ่วอะไรเลยนะท่านผู้ชม แต่ก็ไม่รู้นะ เพราะว่าตอนนั้นเขาใช้ยานะครับ แต่ตอนที่เขาไม่ใช้ยาเขาจะแผ่วหรือไม่นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าตอนเจอกับน้องโอนี่หมัด ยกแรกเป็นแบบไหน ยกสุดท้ายก็เป็นแบบนั้นนะ ถ้าต่อยกันสามยก ผมไม่เห็นปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เลย ส่วนปตทนะครับ ลดน้ำหนักลงมาในรุ่นนี้รู้สึกว่าเขาเหนื่อยเร็วมากขึ้นนะครับ ก็ไม่เหมือนกับตอนที่ในรุ่นเฟเธอร์เวท ตอนนั้นเจอกับเอเลียสอับเดลาลีนะครับ ก็ถือได้ว่าเขาอาวุธ หนักก็จริงนะครับ แต่ว่ามันช้าและก็มีอาการ หอบหืดอะไรเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับ เรื่องระบบการหายใจผมยังมองว่ายังเป็นเคียมรันนะครับ จะดูดีกว่านะครับเรื่องระบบการหายใจนะ แต่ถ้าตัวของปตทนะครับ กะจะมาแลกหมัดกับเคียมรันนะครับ เคียมรันนาบติก็ถือได้ว่าเป็นนักมวยที่ เร็วอาวุธหมัดนี่คมมากๆนะครับท่านผู้ชม อาจจะไม่หนักเท่าปตทนะครับ แต่ผมว่ามันคมมากๆ แต่ถ้าว่าเรื่องความหนักอย่างเดียวผมมองว่าเรื่องหมัด ก็คิดยากเหมือนกันนะครับ แต่สเต็ปหมัดโดยรวมผมยังมองว่ายังเป็นเคียมรันนะ ผมให้ไปที่เคียมรันนะครับ เรื่องหมัดนะครับ และก็เรื่องเท้านะปตทไม่ค่อยที่จะเตะนะครับ ส่วนเคียมรันก็ออกเตะก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เตะนี่ผมก็ยังให้ทั้งคู่นะครับ เข่านะตัวนี้นี่โอ้โหปตทกินกินง่ายเลยนะครับ เข่าตัวนี้นี่ล็อกคอก็คือตายเลยนะท่านผู้ชม ถือได้ว่านะเป็นมวยที่ตีเข่าได้เก่งมากๆนะ เรื่องเข่าผมยังไว้ใจที่ปตทนะครับ ส่วนเรื่องศอกนะครับ ผมก็ยังมองว่ายังเป็นปตทนะครับ ตอนที่เจอกับเอเลียสนะครับก็ฟันยับเหมือนกันนะครับ ถือได้ว่าเป็นนักมวยที่ศอกคมเอาเรื่องนะ ส่วนเคียมรันนาบติไม่ค่อยใช้นะ ต่อมานะครับเรื่องความทนทานนะปตทก็เหนือกว่าอยู่ดีนะท่านผู้ชม เพราะว่าเจอกับเอเลียสก็ทนหมัดได้ น้ำหนักตอนนั้นค่อนข้างที่จะเยอะเลย แต่เขาทนหมัดได้ เจอกุหลาบดำซ้ายอุกาบาตเขาก็ยังทนหมัดได้นะท่านผู้ชม เจออาริซิโอบาลาเซต้าเขาก็ยังทนหมัดได้นะ ทั้งที่โดนค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ถือว่านะเป็นนักมวยที่มีความทนทานและคางแข็งที่สุดแล้วนะครับในวัน และจากการวิเคราะห์นะมันจะออกที่ สี่ คะแนนต่อ สี่ คะแนนนะ อัตราชนะ ห้าสิบ ต่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ โอ้ย เหนือความคาดหมายนะ ผมคิดว่าเคียมรันจะชนะนะครับ แต่ผมวิเคราะห์ออก ห้าสิบ ต่อ ห้าสิบ แปลว่ามันสูสีนะครับ โอ้โห ตัวนี้ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าผมเอาตามคนหมู่มาก คนหมู่มากจะมองว่าเคียมรันแน่นอนนะ แต่ถ้าเอาตามผมวิเคราะห์ก็คือมัน ห้าสิบ ห้าสิบ นะ มันก็จะสูสีกันมากๆนะ เอาเป็นว่านะจบลงด้วยการชนะคะแนนนะครับ อยู่ที่เคียมรันแน่นอนนะ แต่ถ้าตัวของปตทนะปิดเกมได้ก่อนยกสุดท้ายนะ ยังไงก็ยังเป็นปตทนะครับ ที่สามารถเอาชนะได้นะ ถ้าปิดเกมได้ใน แต่ละยกนะ สามยกนะ ถ้าปิดเกมได้นะ แต่ถ้าปิดเกมไม่ได้ยังไงก็แพ้ค่อนข้างที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงผมจะวิเคราะห์ออก ห้าสิบต่อห้าสิบ ก็ตามนะ แต่ก็ถือได้ว่านะวิเคราะห์แบบนี้นะ เหนือความคาดหมายนะ อาจจะทัวร์ลงก็เป็นได้นะ เพราะว่าผมวิเคราะห์โปรแกรม ใน วันลุมพินีล่าสุดนะครับ ใครก็คิดว่าผมนี่ทายผิดทุกคู่นะครับ สุดท้ายนะทายผิดแค่คู่เดียวนะ ส่วนคู่โจณัฐวุฒินี่ผมเผลอไปวิเคราะห์ในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ ก็เลยผิดไปนะ สุดท้ายนะครับ โอ้โห ขอโทษผมแทบไม่ทันนะ แต่ถ้าพูดถึงรูปเกมการชกนะ ถ้าปตทอยากเอาชนะเคียมรัน ผมก็มีอยู่ ประมาณสอง สองแผนนะครับ แผนแรกก็คือนะครับ เดิน เดิน ตัวนี้นี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ต้องเดินแน่นอนนะครับ ถ้าจะไม่เข้าแบบเข้าขาดขาดเกินเกินนะครับ ยังไงก็ตามเคียมรันไม่ทันนะครับ เดินแล้วก็อัดลำตัวนะครับ อย่างเดียวนะครับ อย่าไปต่อยหน้าเด็ดขาดนะ ต่อยหน้าไม่โดนแน่นอนนะครับ เคียมรันเขาจะโยกหลบ ต่อยหน้ายังไงก็ไม่โดน เพราะว่าโยกหลบตรงที่หลบก็จะเป็นหัวหลบ แต่ลำตัวเขาจะอยู่กับที่นะ เราต่อยไปที่ลำตัว เน้นลำตัวเป็นพิเศษนะครับ ก็ถือได้ว่าตัวนี้จะเป็นแผนที่ดีและก็เดินบทเคียมรันได้ดีกว่านะ ส่วนแผนที่สองก็คือล็อกคอนะครับ ล็อกคอแทงเข่านะครับ ต้องตีเข่าอย่างเดียวนะ สามยกเล่นวงในอย่างเดียวนะครับ ยังไงเคียมรันก็แพ้วงในแน่นอนนะ แต่ก็ระวังลูกหลักเหลี่ยมด้วยนะ เพราะว่าเคียมรันเขาไม่เก่งเข่าก็จริง แต่เขาเก่งปัดขานะ เวลาเราจะแทงเข่าปุ๊บมันปัดขาปั๊บนะ ตอนนี้ก็ต้องระวังนะครับ ปตท.ต้องล็อกให้ดีนะ ถ้าจับเขาได้ก็คือกินนิ่มๆนะท่านผู้ชมต้องบดให้หายใจไม่ทันนะ เพราะว่าอาการหลังจากการใช้ยาผมยังไม่รู้เลยนะแบตเตอรี่เขาจะอยู่ประมาณไหนนะ เพราะว่าตอนเขาที่ใช้ยาต่อยนะครับ รู้สึกว่าต่อยยังไงก็ไม่เหนื่อย โดนยังไงก็ไม่ยุบนะครับ แต่พวกเราก็มารอลุ้นนะครับ ว่าหลังจากไม่ใช้ยาเคียมรันจะเป็นเคียมดุลหรือเคียมรันเฮจะเป็นแบบไหนหรือไม่นะ ส่วนวิธีที่เคียมรันจะเอาชนะปตทนะครับ ก็มีอย่างเดียวเลยนะครับ ความเร็วแน่นอนนะ ประคองให้ถึงสามยก มันก็ชนะแบบชิวๆเลยนะท่านผู้ชม เพราะว่าฝีมือเหนือชั้นจริงๆนะ คล้ายๆนาดากะเลยนะ ความเร็วนี่อย่างกับปีศาจ เราเตะมัน มันจับขาปุ๊บ มันต่อยไปปัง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  คล้ายๆตอนเจอน้องโอ ดูเอานะ มวยเตะเก่งอย่างน้องโอยังโดนมันอะ เตะปุ๊บจับขาปั๊บ รัวหมัดสี่ห้าหมัด โอ้โห โคตรเร็วนะหมัด มวยเตะนี่กินเคียมรันไม่ได้เลยนะครับ อย่างเช่นเฟอร์รารี่ก็มวยเตะปุ๊บจับขาต่อยหมัดเรียบร้อยนะ หลายๆคนนะเป็นมวยเตะยังไงก็กินไม่ได้นะ คนที่จะชนะได้ก็จะเป็นมวยเข่านะ มวยศอก มวยเดิน ถ้ามวยมาฝีมือยังไงก็เคียมรันบอกหวานเจี๊ยบ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับทุกคนอยากให้คู่นี้เกิดขึ้นก็ดันคลิปนี้นะให้ไปถึงหูบอสชาตรีนะ แล้วก็จะจัดเองนะตามกระแสที่มันเกิดขึ้นนะ คลิปนี้ก็จะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย บ๊ายบาย